วันนี้อยู่กับ Redmi Note 10 เครื่องนี้นะครับ เป็นมือถือที่ผมจับแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นที่สุดในปี 2021 เลย คือไม่เคยจับมือถือรุ่นไหนแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มขนาดนี้นะครับ เปิดตัวเปิดราคาไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Redmi Note 10 นะครับ เริ่มต้น 4,999 บาทนะครับสำหรับ RAM 4 ROM 64 นะครับ มี 2 โมเดล RAM 6 ROM 128 5,999 บาท ใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ซื้อได้ถูกกว่าราคาเปิดตัวอีกนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ใน rate 5,000 ถามว่ามันคุ้มขนาดไหน 5,000 คุณได้จอ AMOLED อะ คุ้มขนาดไหนอะแล้วเป็น AMOLED ที่มีความสว่างถึง 1,100 nit นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณอยู่กลางแดดเนี่ยหมดปัญหาเลยที่คุณจะต้องเร่งความสว่างสูงสุดแล้วคุณต้องเพ่งอย่างเงี้ย มันไม่มีอีกแล้วในมือถือ 5,000 เครื่องนี้ นะครับ 5,000 คุณจะได้ชาร์จไว 33 วัตต์ นะครับ มาแล้วใน rate 5,000 นะครับเพิ่งบ่นในคลิป Realme 6 ไปเมื่อวันก่อนว่ามันเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้เป็นไปได้แล้วในมือถือ 5,000 บาท คือ Redmi Note 10 เครื่องนี้นะครับ หัวชาร์จ 33 วัตต์แถมให้ในกล่องเรียบร้อยนะครับลำโพงคู่ นะครับ แบต 5,000 กล้องจัดมาครบทุกระยะเลนส์หลัก 48 Ultra Wide 8 Macro 2 Depth Sensor 2 นะครับ เซ็นเซอร์วัดแสง 360 องศา นะครับ เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องพรีวิว Redmi Note 10 ให้ดูนะครับ มันคุ้มมากๆ เรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ เราจะไปกันแบบรวดเร็วเลย เพราะอุปกรณ์ภายในกล่องจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับ ทุกๆคนน่าจะเดากันออกอยู่แล้วนะครับ มีหัวชาร์จ 33 วัตต์นะครับ มีสาย USB Type C ยาว 1 เมตรนะครับ มีเข็มจิ้มซิม มีคู่มือนะครับ แล้วก็ มีเคสนะครับ แล้วก็ฟิล์มกันรอยก็ติดมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นเคส TPU เคสนะครับ เป็นเคสใสนั่นเอง เป็นเคสยางนั่นเอง นะครับ ก็ใส่แล้วก็จะ ใส่ยาก อ่ะ ใส่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันหนาขึ้นนะครับ แต่เคสก็ช่วยปิดเลนส์กล้องได้นะ ก็ปิดเลนส์กล้องได้ ตัวเคสเนี่ยมันคลุมหน้าจอด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเครื่องตกเนี่ย หน้าจอมันก็จะไม่โดน หินโดนทรายด้วยนะ ตัวเคสมันคลุมหน้าจอด้วย ตัวเคสนี่ถือว่าทำงานดีมากเลยนะ หาแบบตำหนิอะไรไม่เจอเลยนะ เวลาลูบอะไรเนี่ย มันจะไม่มีแบบอะไรมาบาดมือเลย นะครับ ตัวเคสที่ทำมาเนี้ยบทำมาดีมาก นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเคสแถมเนาะ ทีนี้มาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องนี่คือผมจับแล้วผมว้าวมาก สัมผัสแรกที่ได้จับ Redmi Note 10 เนี่ย ต้องบอกว่ามันต้องลบภาพ Redmi Note รุ่นเก่าๆ ออกไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก Redmi Note 9S เอ่ย Note 9 เอ่ยคือแบบ คือจับแล้ว มันพรีเมียมกว่าเยอะมากนะครับ ครั้งแรกที่ได้จับอะอย่างที่ทราบมันดีว่า เอ้ย แบตมัน 5,000 นะครับ แต่จับแล้วมันเบามาก แล้วมันก็บางมาก มันดูพรีเมียมมาก ไม่น่าเชื่อว่ามือถือ rate 5,000 จะได้ วัสดุงานประกอบอย่างเงี้ย นะครับพอไปดูสเปคกระดาษเนี่ยมันเบามากจริง170กว่ากรัมเท่านั้นแบต 5,000 มันทำไปได้ยังไง นะครับความบางอยู่ที่ 7.3 มิลนะครับตามสเปคกระดาษ อาจจะไม่รู้ว่ามันบางมากถ้าดูสเปคกระดาษแต่พอจับมันบางมากนะครับทุกคนมันบางมากจริงๆคือด้วยความที่ฝาหลังอะไรเอ่ยมันทำมาให้โค้ง curve เข้ากับรูปมือด้วยจับแล้วมันจะมีความอุ๊ย <laughs> จับแล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันบางมากจริงๆทุกคน อันนี้ทุกคนอาจจะต้องไปหาเครื่องโชว์จับตัวเองแล้วจะเข้าใจ feel ว่าเฮ้ย มันบางกว่า 7.3 มิล ปุ่มสแกนนิ้วอยู่ด้านขวานะครับทำหน้าที่เป็นปุ่ม power ไปในตัวนะครับรวมถึงปุ่มเพิ่มลดเสียงโดยปกติเนี่ยปุ่มสแกนนิ้วที่เป็นปุ่ม power ที่มันมักจะอยู่ด้านขวาเนี่ยปุ่มมันจะจมลงไปเลยนะแต่ตัวของ Redmi Note 10 เนี่ย มันจะนูนขึ้นมานะครับแปลกดีเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่ามีประโยชน์อะไรนะส่วนด้านซ้ายจะเป็นถาดซิมแบบ Triple Slot นะครับ Dual 4G นะครับแล้วก็ Dual VoLTE ด้วยแล้วก็ไม่รองรับ 2CA นะลองใส่ของ AIS ของ DTAC ไปละ ไม่รับ 2CA นะครับด้านบนนะครับนี่คือสิ่งที่ Xiaomi ทุกเครื่องต้องมีนะครับ IR Blaster นะครับแล้วก็มีไมค์ตัดเสียงตัวที่2ด้วยนะแล้วก็มีลำโพงด้วยลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงคู่นะครับลำโพงคู่อยู่ที่ขอบบนแล้วก็ขอบล่างนะครับไม่ใช่ลำโพงคู่ที่อยู่ขอบล่างแล้วก็ใช้ร่วมกับลำโพงสนทนาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันคือมันทำให้มิติเสียงซ้ายขวาเนี่ยมันเท่ากันไงแล้วก็ลำโพงดีมากนะครับมิติมาเต็มเบสมาเต็มเดี๋ยวลองมาฟังลำโพงกันนะครับ อันนี้ลำโพงล่างนะ
ทุกครั้งที่รอคอยใครสักคนเข้ามา
พอละ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับผ่านไปเรื่องของลำโพงนะครับทีนี้มาที่หน้าจอกันบ้าง หน้าจออย่างที่บอกว่าเป็นหน้าจอ AMOLED มีความละเอียด Full HD Plus นะครับหน้าจอเป็นแบบเจาะรูนะครับก็จะมีกล้องความละเอียด 13 ล้านรูกล้องเล็กมากเล็กกว่ามือถือที่เจาะรูในจอทั่วๆไปนะครับแต่ว่าหน้าจอขอบล่างเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะหนา <laughs> คือปกติอะ เวลาเป็นหน้าจอ AMOLED เนี่ยขอบล่างเนี่ยมันจะบางกว่าหน้าจอ IPS ทั่วไปเนาะแต่ตัวเนี้ยขอบล่างมันจะหนาหน่อยนะครับน่าจะหนากว่าพวก Poco X3 ที่เป็น IPS ด้วยซ้ำมั้งนะครับก็ถ้ามองตรงๆก็จะเห็นเลยว่าขอบล่างนี้มันก็หนานะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะเล่าให้ฟังเฉยๆหน้าจอก็จะมีขนาดเล็กลงกว่าตอนสมัย Redmi Note 9S ที่แต่ก่อนมันจะเป็น 6.65 นิ้ว 67 นิ้วนะครับอันนี้จะเหลือ 6.43 นิ้วแล้วนะครับก็จะรู้สึกว่ามันเล็กลงพอสมควรนะแต่เครื่องมันก็เล็กลงด้วยไงอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวผมก็ใช้ได้หมดอะหน้าจอขออย่าใหญ่เกินแล้วก็อย่าเล็กเกินก็พอนะครับรอมของ Xiaomi ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครไม่รู้จัก MIUI นะครับไม่มีใครไม่รู้จัก Xiaomi นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าขายดิบขายดีทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ตัวนี้มากับ MIUI เวอร์ชัน12.2 นะครับ หลังจากเปิดเครื่องอัปเดตไปแล้ว1รอบนะครับ Android Security Patch ตัวนี้ก็จะเป็นของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับ แล้วก็จะเป็น Android เวอร์ชัน11 มาจากโรงงานเลย สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในตัวของ Xiaomi มากนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็ก รุ่นกลาง หรือว่ารุ่นใหญ่ คือเขาไม่ได้ตัดฟีเจอร์หลักๆออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรุ่นในราคา 5,000 กว่าบาท ฟีเจอร์ที่อยู่ใน MIUI เวอร์ชัน12 คุณก็จะได้มา 99.99% อ่ะ นะครับ Dark Mode มีนะครับ ครอบได้ทุกแอปเลย ถึงแม้ว่าแอปนั้นจะไม่มี Dark Mode ในตัว ตัวนี้ก็สามารถครอบได้ทุกแอปนะครับ หรือว่าจะเป็นโคลนแอปที่สามารถโคลนได้ทุกแอปบนเครื่องนะครับ โหลดมา 20 แอปก็โคลนได้ 20 แอปนะครับ การโหลดฟอนต์การเปลี่ยนธีมต่างๆ ฟอนต์ภาษาไทยเปลี่ยนได้ ธีมมีให้โหลดเยอะแยะมากมายนะครับ เมนู Second Space นะครับ เมนู Floating Window เกม Turbo จัดมาหมดนะครับ ตัวนี้มากับชิปเซ็ต Snapdragon 678 678 เนี่ย ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือมันคือ 675 ที่เอามาปรับแต่งให้มันแรงขึ้น ซึ่งเมื่อเราไปดูคะแนน Antutu Benchmark เนี่ย ตัวนี้มันจะได้แค่ประมาณ 240,000 เท่านั้นนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับ Poco X3 NFC Redmi Note 9S ความแรงก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้น Snapdragon 720G นะครับ เดี๋ยวในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย มันอาจจะต้องไป test กันยาวๆอีกทีนึงนะครับ ผมไม่สามารถมา test เกมให้ดูตาสองตาแล้วมันบอกว่าลื่นได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย ในความเป็นจริงอ่ะเราไม่ได้เล่นกันตาเดียว 2 ตาแล้วมันจบไง อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่เล่น 2-3 ชั่วโมงต่อวันนะครับ บางคนก็ 4-5 ชั่วโมง มันต้องดูกันยาวๆอ่ะในเรื่องของการเล่นเกม จะมาเล่นตาเดียวแล้วบอกลื่นมันก็ไม่ได้ จะมาเล่นตาเดียวแล้วบอก touch ดี touch ไม่เพี้ยนมันก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปพูดในเรื่องของรีวิวอีกทีนึงนะในเรื่องของการเล่นเกมหรือว่าอาจจะมีคลิปแยกให้นะครับ แต่ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันต่างจากพวก Poco X3 หรือว่า Redmi Note 9S เลยนะในเรื่องของความไวในการใช้งานในเรื่องของการเข้าออกแอปอะไรต่างๆ ผมใช้มาวันหนึ่งเต็มๆแล้ว อันนี้ผมใช้เป็นเครื่องหลักเลยนะ ผมย้ายไลน์อะไรมาเครื่องนี้หมดแล้ว เอาซิมมาใส่หมดแล้ว ไม่ได้มีความรู้ว่ามันต่างอะไรกันนะไม่สามารถสัมผัสได้ว่ามันต่างนะครับ แต่เล่นเกมผมคิดว่าน่าจะต่างนะครับ GPU มันก็ไม่ได้แรงแรงแรงเท่า 720G นะ เดี๋ยวมาบอกอีกทีในรีวิวนะครับ แล้วก็หน่วยความจำตัวนี้มันก็จะเป็นแบบ UFS 2.2 แต่เป็น UFS 2.2 ที่คือต้องบอกว่ายังไงเดียใน 5,000 ถือว่า speed อ่านเขียนก็เร็วนะครับ Sequential Read อยู่ประมาณ 515 Sequential Write อยู่ประมาณ 274 หลาย ๆ รุ่นที่มันใช้ UFS 2.2 แล้วก็มันแพงกว่านี้คือ speed อ่านเขียนมันก็ดีกว่านี้พอนึกออกไหมแต่ถ้าเทียบกับใน rate 5,000 ก็ถือว่า speed อ่านเขียนมันไวประมาณนี้ แล้วก็ Netflix ตัวนี้ก็ได้เป็น L1 นะครับสามารถดู Full HD ได้นะครับ จอ AMOLED บวกกับ Netflix YY L1 มันเป็นอะไรที่ฟินมากอะสำหรับสายเสพคอนเทนต์สายเสพ Netflix อย่างผมเนี่ยคือแบบมันฟินมากจริงๆนะเวลาคุณดู Netflix ตอนกลางคืนเวลาคุณปิดไฟอย่างเงี้ยคือสีดำมันเป็นสีดำเลย คือโอ้โห 5,000 นะทุกคนอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูซอฟต์แวร์กล้องกันหน่อยนะครับซอฟต์แวร์กล้องตัวนี้ โหมดกล้องก็ติดมาให้ ค่อนข้างเยอะ อย่างตัวโหมด Pro เนี่ยก็สามารถเลือกเลนส์ได้นะครับเลนส์หลักเลนส์ ultra wide เลนส์ macro นะครับเลนส์หลักเนี่ยลาก speed shutter ได้ 30 วินาทีนะครับเลนส์ ultra wide สามารถลากได้ 0.8 วินาทีนะครับแล้วก็เลนส์ macro สามารถลากได้1/4 วินาที มีโหมด Portrait นะครับที่สามารถปรับ bokeh ได้ก่อนถ่ายนะครับแล้วก็มีโหมด Beauty ด้วยนะ สามารถปรับโหมด Beauty ได้โหมด Portrait ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองถ่ายดูนะครับ เดี๋ยวเราจะหา prop มาถ่ายดูนะครับ อันนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งโหมด Portrait มันสามารถปรับได้หลังถ่ายหรือเปล่านะ อ่ะสามารถปรับ ค่า F สามารถปรับ การโฟกัสได้หลังถ่ายอีกทีด้วย มีโหมดอะไรอีกนะครับ มีโหมด Night หรือว่าโหมดกลางคืนนั่นเองนะครับ โหมดกลางคืนสามารถใช้ได้แต่เลนส์หลักนะครับ เลนส์ ultra wide ใช้ไม่ได้ แล้วก็มีโหมดอะไรอีก 48 ล้านนะครับ short video panorama document slow motion slow motion สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด 720p 960 fps นะครับโหมดวิดีโอเนี่ยตัวนี้สามารถถ่าย 4K ได้นะครับ ถ่าย 1080p 60 frame per sec ได้นะครับ แต่ว่ากันสั่นไม่ทำงานนะ ทำงานที่ 1080p 30 frame per sec แล้วก็มี Movie Mode ด้วยนะครับ Movie Frame นะครับมีโหมด Macro ด้วย เลนส์ macro ถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ ถ่ายได้ 720p 30 frame per sec เดี๋ยวมาดูว่า macro มัน auto focus ได้หรือเปล่า macro ตัวนี้เป็น Fix Focus นะครับ ไม่ใช่ auto focus แล้วก็เลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน ตัวนี้ก็ เป็น Fix Focus เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ Auto Focus ปกติของมือถือเลนส์นี้นะ อันนี้ไม่ใช่ข้อเสียนะ ไม่ใช่ข้อพิจารณาด้วย เพราะว่ามันหายากนะครับ เลนส์ macro เลนส์ Ultra Wide ในเลนส์นี้ที่มัน auto focus ก็เป็น Fix Focus หมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวอย่างรูปภาพขึ้นให้ดู อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกล้องหน้ากันบ้าง กล้องหน้า มุมมองไม่ได้กว้างมากนะ ใครนึกไม่ออกก็ประมาณ Poco X3 NFC นะครับ มุมมองไม่ได้กว้างมากนะครับ แคบนิดนึง นะครับ กล้องหน้ามีโหมด Beauty ให้ได้ปรับก็คือหน้าเรียว ความ smooth skin แล้วก็ตาโต มีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์อะไรให้ได้ปรับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องหน้าอ่ะเดี๋ยวตัวอย่างกล้องหน้าเดี๋ยวขึ้นให้ดู อันนี้เป็นวิดีโอกล้องหน้านะครับ 1080p 30 frame per sec กล้องหน้านี่เหมือนจะมีกันสั่น EIS ด้วยนะ เพราะว่า ดูแล้วมันนิ่งมากเลยนะ ในจอเนี่ย นิ่งมากนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายย้อนแสงให้ดูนะ ข้างหลังคือพระอาทิตย์นะครับ ว่าแสงได้ฉลาดนะ เนี่ย ไม่มีวูบวาบเลยนะ อันนี้เดินขึ้นบันได 4 ขั้น อันนี้ถ่ายย้อนแสงอยู่ข้างหลังนะ อันนี้งานวิดีโอกล้องหน้านะครับ 1080p 30 frame per sec อันนี้เป็นวิดีโอกล้องหลังนะครับ 1080p 30 frame per sec กันสั่นทำงานที่ความละเอียดเท่านี้นะครับ ถ่าย 4K ได้ถ่าย 1080p 60 fps ได้ แต่กันสั่นไม่ทำงานนะครับ โฟกัส เดี๋ยวทดสอบการโฟกัสหน่อยนะ ก็อาจจะไม่ได้ใกล้มากนะ อันนี้ก็พอได้อยู่ ประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น 4K นะครับ 4K 30 frame per sec ถ่ายได้สุดแค่นี้นะครับ อย่างที่บอกว่ากันสั่นมันไม่ทำงานนะครับ แต่สิ่งที่ได้มาก็คือภาพมันคม คมกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ก็กระตุกมากเหมือนกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องแรก นะครับ 4K เลนส์หลัก auto focus ได้นะครับ ก็ถือว่าโฟกัสไวนะครับ แล้วก็ ดูมันโฟกัสได้ smooth ดีนะ เนี่ย ดูมัน smooth ดีนะอ่ะประมาณนี้ 4K 30 frame per sec อันนี้จะเป็น 1080p 60 frame per sec นะครับ smooth มากพอเป็น 60 เฟรม แล้วก็สั่นมากเหมือนกันนะ เพราะว่า กันสั่นไม่ทำงาน นะครับ เดี๋ยวจะดูการโฟกัสกัน ดูช้านิดนึงนะ เนี่ยโฟกัสสิ ช้านิดนึงนะ พอเป็น 60 เฟรม เนี่ยช้านิดนึง ถ้าเป็น 4K 30 เฟรมก็จะไม่ช้าอย่างนี้นะ อันนี้ก็ช้านิดนึง ประมาณวิครึ่งนะ เนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ 1080p 60 frame per sec อันนี้ยังไม่โฟกัสเลยเนี่ย โฟกัสสิ โฟกัสละ โดยรวมตัวนี้ ต้องบอกว่า เป็นตัวที่คุ้มมากอย่างที่ผมบอกอะว่ามันคุ้มผมไม่เคยจับมือถือเครื่องไหนในปีนี้แล้วผมรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลย เป็นตัวที่ผมมองว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรอรีวิวเต็มอะไม่จำเป็นที่จะต้องรอดูรีวิวเลยว่า มันจะเป็นยังไงเขาจะพูดแบบไหนเขาใช้แล้วรู้สึกยังไง ไม่จำเป็นเลยตัวนี้ด้วยสเปคด้วยราคาเนี้ย มันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้ก็มีขายตามร้านค้าออนไลน์ทั่วประเทศหรือว่าตามช็อปทั่วประเทศก็มีขายแล้วนะครับใครสนใจก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างสำหรับโมเดล RAM 4 ROM 64 เนี่ยจะขายออนไลน์เท่านั้นนะครับลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่าง 4,999 บาท ซื้อตอนนี้แถม Mi True Wireless Earbud ด้วยมูลค่า 549 บาทนะครับสำหรับ RAM 6 ROM 128 สามารถหาซื้อได้ตามช็อปทั่วประเทศตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับรวมถึงร้านค้าออนไลน์ลิงก์สั่งซื้อก็อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับเปิดมาราคา 5,999 บาทสำหรับ RAM 6 ROM 128 ซื้อร้านค้าออนไลน์ซื้อใน Shopee ถูกกว่านะครับผมซื้อใน Shopee มา 5,490 บาทเอง เครื่องเปล่านะครับเครื่อง ใหม่แกะกล่องอยู่ในซีลเลยใครสนใจก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมวางไว้ให้ซื้อออนไลน์ถูกกว่านะครับทั้ง2โมเดลเลย ยังไงก็ลองคลิกไปดูนะครับโอเคนี่คือ Redmi Note 10 นะครับเอามาพรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยฝากถามกันด้านล่างเดี๋ยวผมว่างแล้วผมมาตอบผมมา test แล้วมาตอบให้นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม